สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองสปอตเมื่อวานยังทรงตัวที่สูงสุดในรอบกว่า แปด เดือนค่ะ ปิดตลาดเนี่ยทรงตัวนะคะที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ซึ่งทองคำก็ยังได้รับปัจจัยหนุนจากเรื่องเดิมนะคะ ก็คือการที่เฟดส่งสัญญาณว่าจะชะลอการปรับดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ หลังจากที่การแถลงการของเฟดเนี่ยก็ระบุนะคะว่าเฟดจะใช้ความอดทนในการปรับขึ้นดอกเบี้ยในครั้งต่อไปนะคะ จะขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจเป็นหลักด้วยนะคะ ปัจจัยหนุนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะคะ สภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council นะคะ มีการเปิดเผยตัวเลขความต้องการทองคำทั่วโลกในปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหลักๆก็มาจากแรงขับเคลื่อนจากความต้องการทองคำจากธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนะคะ ที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สู่ระดับ หกร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน ตรงนี้บอกว่าเป็นตัวตัวเลขเนี่ยที่เป็นสถิติสูงที่สุดในอันดับที่สองเลยนะคะ กองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานถือครองเท่าเดิมติดต่อกันเป็นวันที่สองนะคะ ราคาทองสปอตปิดตลาดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ทรงตัว แล้วก็ราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ขายออกของสมาคมช่วงเย็นนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะคะ เรียนไปแล้วว่าเป็นผลจากที่เงินบาท แข็งค่าขึ้นมานะคะ เมื่อวานเงินบาทยังแข็งค่าขึ้นอีก ห้า สตางค์นะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกของสมาของ Hua Seng Heng นะคะ ช่วงตีสองก็ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ ส่วนคืนนี้นะคะ ก็ สำคัญก็คงจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาหรือว่า non-farm payroll ค่ะ เดือนมกราคมตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ หลังจากที่เดือนธันวาคมเนี่ยตัวเลขออกมาเพิ่มขึ้นเกินกว่าที่ตลาดคาดการไว้เยอะมากนะคะ ตัวเลขของเดือนที่แล้วเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้น สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะคะ เชื่อว่า ของเดือนมกราคมเนี่ยน่าจะไม่ได้ออกมาแบบดีมากมายเหมือนเดือนธันวาคม นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลข เอ ดี พี ที่ประกาศออกมาวันพุธจะออกมาดีเกินคาดก็ตามนะคะ มันทองคำก็ยังได้รับปัจจัยหนุนถ้าเกิดตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยออกมาไม่ดีนะคะ ส่วนอัตราการว่างงานตลาดคาดการณ์ว่าจะทรงตัวที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยก็วัดอัตราเงินเฟ้อได้เหมือนกันนะคะ ตัว ถ้าตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงๆเนี่ย ก็ อาจจะไม่ค่อยดีกับทองคำนะคะแต่ว่าที่ตลาดประเมินไว้ก็คือตัวเลขจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีก็ตัวเลขจะค่อนข้างจะทรงๆตัวอยู่ นะคะมันก็ทองคำก็ยังเหมือนมีได้รับปัจจัยหนุนจากเรื่องนี้อยู่ นะคะทิศทางราคาทองคำเรียนไปแล้วว่าเป็นขาขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่ สามารถทะลุ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เตือนนิดนึงก็คือเครื่องมือทางเทคนิคเกิด สัญญาณที่ซื้อมากเกินไป มันอาจจะมีแรงเทขายบ้างแต่ว่าก็ยังมองว่าการปรับตัวลงมีกรอบที่จำกัด นะคะสัปดาห์หน้าอาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามหวือหวามากมายตลาดการเงินของจีนก็ปิดทำการนะคะจีนเป็นผู้ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกมันเป็นไปได้เหมือนกันว่าทองคำสัปดาห์หน้าก็อาจจะ นิ่งๆนะคะคงไม่ได้ว่าปรับตัวขึ้นร้อนแรงเหมือนสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนแนวรับนะคะให้ไว้ก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะสังเกตว่าลงไปไม่ได้เยอะมากแล้วก็แนวรับสำคัญ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ยี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ การลงทุนทองแท่งนะคะก็ ถ้าตามกันมาตลอดก็จะบอกว่าก็ให้ถือต่อแล้วก็ขายก่อนตรุษจีนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ตรุษจีนแล้วนะคะมันก็อาจจะ เริ่มหาจังหวะขายทำกำไร ออกไป นะคะแต่ว่าประเด็นเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาก็เลยอาจจะ ทำกำไรไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะคะจะมีสินค้าหนึ่งก็คือ Gold Online Future นะคะที่ตรงนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องเงินบาทที่ผันผวนนะคะที่แข็งค่าขึ้นก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็ด้วยสินค้าก็คือเป็นฟิวเจอร์แล้วก็จะไม่ได้รับทองคำจริงๆนะคะมันการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงตรงจุดนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเก็งกำไรในทิศทางก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจใน ช่วงนี้เหมือนกันนะคะเพราะทิศทางเงินบาทปีนี้แข็งค่าขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของ Gold Future Gold Line Future เนี่ยนะคะก็ ขายทำกำไรเข้าสู่รอบใหม่ได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทางด้านตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็เปิดตลาดตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะปิดตลาดก็ยังคงเพิ่มขึ้นได้อยู่แต่ว่าฟิวเจอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะนักลงทุนต่างประเทศ เมื่อวานนี้เริ่มขายออกมาแล้วนะคะขายสุทธิ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทแต่ว่าก็มีการซื้อหนักในตลาดอนุพันธ์นะคะ ซื้อใน เซ็ต ห้าสิบ ฟิวเจอร์เมื่อวานนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบเจ็ด สัญญาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ตัวสัญญาฟิวเจอร์เดือน H มีนาคมนะคะก็มีการ อ่อนตัวลงมาบ้างนะคะตอนที่เข้าใกล้ตรงแนวต้าน หนึ่งพันเก้าสิบแปด จุดนะคะเพราะ การอ่อนตัวลักษณะนี้แท่งเทียนก็เตือนว่าอาจจะมีการปรับฐานเกิดขึ้น นะคะก็อาจจะได้รับอานิสงส์จากตลาดหุ้นต่างประเทศในช่วงนี้ที่ปรับตัวขึ้นมาอยู่นะคะปัจจัยจากต่างประเทศก็เป็นเรื่องการเลือกตั้งเป็นหลักนะคะยังแนะนำเหมือนเดิมก็คือ เปิดฝั่งขายที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบแปด จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด นะคะก็ติดตามตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาคืนนี้เช่นเดียวกับทองคำ สำหรับ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะก็ เอ โอ ที Future ตัวนี้แนะนำขายนะคะที่ หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ จุดขายตัดขาดทุน เจ็ดสิบ บาทค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ บี เอ็น จี Future ตัวนี้แนะนำซื้อค่ะที่ ห้า บาท จุดขายตัดขาดทุน สี่บาทเก้าสิบแปดสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ